สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องละมุนจะมารีวิว ที่คุณครูให้นะคะก็คือถุงมือของน้องละมุนมีสติกเกอร์ด้วย
มีของเล่นไหม
ไม่ม
มีอะไรคะในนั้น มีอะไรลูก น้องละมุนทำอะไรมาถึงได้ของขวัญ
ร้องเพลงแล้วก็อ่านหนังสือ
ร้องเพลงอะไรบ้างลูก ร้องยังไงบ้าง โอปล่า เก็บเก็บเก็บ
มันมีสีทองด้วย
อือฮึ
มีสีทอง
เอาร้องเพลงก่อน ร้องเพลงอะไรที่ว่าได้ ดังๆ ร้องดีๆ โอ้ นี่นะคะ ไหนวางลงก่อน แม่เอาให้พี่ๆดูก่อน อันนี้นะคะก็คือ รางวัลที่น้องละมุนได้มาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกินให้ดูนะคะ
รางวัล เดี๋ยวนะคะ พูดให้จบก่อนนะคะ รางวัลชนะเลิศที่น้องละมุนไปเล่นเกมกับเพื่อนๆวันนี้ใช่ไหมคะ น้องละมุนไปร้องเพลงมาใช่ไหม
ซิโลเว
ชิโร่แวะอุน
กาลิโอ
ยาอุนนก
สามียา
โอเค อุนคุณครูเหรอคะ ชื่ออะไรบ้างคะลูก
อันนี้
อานาลิสอุน
สาบีน่า
ซาวีนาอุนตานะ
กับโคลี
โพลีน แล้วก็ใครอีกคะ ชื่อใครอะชื่ออะไร
ชื่อ
กาย
เย่
กายเย่อุน อีกคนนึงชื่ออะไร
คนหนึ่งชื่อ
คนใหม่ที่มาชื่ออะไรลูก โอ้ยคุณครูเยอะจำไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ กิน รีวิว กินสิ อร่อยไหมคะ มันคืออะไรคะลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไร
ช็อกโกแลตบอล
บอล โอเค อร่อยใช่ไหม ระวังมันหกลูก อาโซ เย็ดแม่จะไปซักผ้าแล้วนะ หนูไปกับแม่ไหม โอเค อาโซชูสกับลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว มันเต็มปากเหรอ เดี๋ยวมันเปื้อนเอากระดาษเช็ด นายกระดาษมามี่อย่าเล่นนะลูก อ้าว ไหว้สิ
สวัสดีค่ะ
โอเค